สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่อง MR. GAMER PB นะครับ จะ ลบชื่อ PB ออกนะไม่ค่อยได้แคสคอมนะครับ พอดีคอมมีปัญหานะ แล้วก็มันเอาชีวิตรอดหลังจากที่ เซิร์ฟมันพัง เล่นพิเรนอาจจะไม่ lag หน่อยนะเลยตอนแรก มีความ lag หน่อยก็ไม่เป็นไรนะ อ๋อว่าไงพี่ แกะ ฆ่าแกะเอาคนกัน เฮ้ยงั้นหนีดิ มันจะหนีหาพ่อมา เป็นไหนแล้ววะ ตายได้ยังจะตายได้ยัง เมื่อไรจะครบ20 sub ครับ ถามจริงครับ ผมนี่แจกบัตรโทรมันนี่ดอนเลย50 บาท พองบประมาณไม่เยอะ50 บาทก็พอแล้วมั้ง เป็นนี่
ครับ ใช่ปั้ม
เฮ้ยแกะขาว อ๋อ เอาน้ำมา โอ้ยไม่เรื่อง เสียงรบกวนขออภัยด้วยครับ ไปตัดไม้ ได้ยินเสียงตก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  เสียงเกมไม่ค่อยมีอะไรนะ ไม่รู้ว่าทำไม เอาชีวิตหลอด พักนี้ไม่ได้นานแล้วนะ หลังจากที่ห่างหายนาน ไม่ได้ลงคลิปเลย นะครับ ประมาณนี้แหละ โอเค เดินที่ใกล้แม่แล้ว ที่ไม่เอา พยายามเดิน ต้นไม้ไม่ค่อยมี นะเราต้องหาต้นไม้ต้นนี้ ไม่เอา โค้งนิดนึง
จะขอดูแลเธอ ยังจำทุกคำที่เธอบอกไม่ว่าร้ายแค่ไหนก็รักแม้ในสุดท้ายจะโดนหลอกแม้เป็นคนที่กลับกรอกตั้งแต่วันที่แรกเจอ
POT 1
เจ็บแล้วจำเป็นคนเจ็บแล้วทนเป็นคนที่รักเธอตอนแรกที่ฟังก็คิดว่าเธอคงละเมอพร่ำเพอน้ำเน่าและคิดว่าเธอคงใจง่าย
ตรงนี้นะครับ
ดูเพลินๆใจเธอเบาเหมือนปุยไฟแต่ลึกๆเธอหนักแน่นเข้มแข็งแม้ชีวิตก็ให้ได้
ไปหาพื้นสีเขียวตรงนี้ กับต้นไม้สวยงาม
ไม่เคยคิดว่าจะได้เธอมาและไม่เคยคิดว่าชีวิตจะต้องมีภรรยาไม่เคยคิดว่าต้องทำในสิ่งที่ผู้ชายกลัว
โอ้ยกระตุก
โซ่ล่ามตัวคือชีวิตหลังวิวาภาระหน้าที่คงถาโถมมาไม่หยุดแต่ฉันพร้อมจะแบกรับเพื่อคนที่ดีบริสุทธิ์ไม่ได้สรรเสริญให้เธอเป็นเทวดาแต่ทุกสิ่งที่เธอเป็นฉันได้เห็นมากับตา
นักรถเร็วดิ
แต่งงานกันนะคน
แป๊บ นึกคือ
มันถึงเวลาต้อง
เฟรมเรท
สักที อีก
ไม่ใช่
จะขอดูแลเธอ
แป๊บ เป็นต่อ นี่แหละ ช่างบ้านตรงนี้เลย ป่าที่กว้างกันแล้ว แน่นอนว่าตรงนี้ก็ กลางน้ำ สร้างตรงนี้ เฮ้ยต้นไม้น้อยกว่า มันจะเช็ดกูปะเนี่ย เอาตรงนี้เลยครับ พี่ผมปนขอไปเลยครับ เอาตรงนี้ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับผมครับ